คือวันเกิดต่อกันนะวันเกิดนะมันเป็นวันที่12 มิถุนาผมนะเลื่อนไม่ได้เพราะว่าผมนะมีงาน ผมนะมีงาน อยู่เมืองนอกสิจะไปเมืองนอก ก็บ่ได้อยากจัดวันเกิดแต่วันธรรมดาดอก แต่ว่ามันกับปีละเทือคนนอกเกิดมาปีหนึ่งกับวันเกิดปีละเทือ <coughs> ปีละเทือ คนเราเกิดมาก็ปีละครั้ง โอ้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เขายังอยากไปข้างหลังข้างหลังแคบแม่งเลย
แค่อยู่มันสำหรับ สองคนแต่ว่ามันเผื่อมีเพื่อนเฉย
เดี๋ยว สาขาขอนแก่นพี่น้อง ลอดช่อง คอยหน่อยสิบ่อย่างหลาย คอยบ่อย่างไรแต่คอยจะบอกแล้วก็ว่าคอยให้ดีที่สุดแล้ว ในภาคของข่อยทุกเรื่องเล่า อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เอาจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่า ไตตาโตเกียวจะได้มาวันเกิดไหมอันนี้บอกตัวว่าบลูเพราะว่า เขาบอกตรงๆละว่ามันกับตรงวันธรรมดา มันตรงวันธรรมดา ซึ่งเราก็ได้ ขอไปแล้วขออนุญาตไปแล้ว นี่แฟนว่า เบิ้ลว่าอยากด่ามงด่ามาอย่างนี้พี่น้อง บอกคือฟังอือว่า เฮากับบอกให้ดูย้ำลูก แมนยูสุกร์เสาร์ที่บ่ได้ไปรับแต่ว่าปีมีงาน มันกะว่างตรงมือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ข่อยบ่ได้อยากไปเฮ็ดมันเกิดให้เขาดูข่อยล่าโรงเรียนดอกพี่น้อง แต่ว่า มันแบบจำเป็น มันจำเป็น ทุกอย่างก็จองไปแล้วไหม ทุกอย่างก็จองไปแล้วด้วย <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้ <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้อยากไปเรื่องมันเล่าเป็น ตะมงทำไมยังดอก เพราะอยากเอาใจกันนั่นแหละ เข้าไปแล้ว เปิดซื้อล่ะว่ามัน ไม่ให้ลา เพิ่นบ่ให้ลา ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้ แต่จันทร์ไม่ให้ลา บังเอิญใช้คำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ บังเอิญคำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ เพิ่นบ่ให้ลาโรงเรียน ก็เจรจาบักโดนหนึงก็บ่ให้ลา ถึงขอร้องถึงขอความร่วมมือบ่ให้ลา ก็ไปโทรหาโรงเรียนเอง มันปานนันตีเด็กหน่อย อายุ5 ปี มันปานนันตีมันเป็นสอบโอเน็ตตีหรือยังไงนี่มันสอบ ชิงทุนตีหรืออย่างยังไง เอาอันบอกมันตัวนี้ไม่บอกกู
ยกดื่ม
มันบ่ให้ลา บ่ให้ลาจะบ่ได้มาตัว ปีละเทื่อไหม ศุกร์เสาร์เขาไม่ได้ห้ามหรอกเขาบอก เสาร์ที่เขาไม่ห้าม อันนี้เขาก็บอกอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกพูดไปหมด <coughs> เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ห้าม <coughs> คอยได้ว่าคอยต้องหาคู่ โรงเรียนเขาน่าจะไม่มีปัญหาหรอก <coughs> เพราะคุณก็มาย้ายโรงเรียนกลางคันอีก คอยน้ำอยากเมืองหลายบอกไปแล้วก็ว่าแต่มันก็ต้องบอก FC นำ FC เขาก็ถามเมื่อเรา <coughs> ตอนนี้ขอเบอร์ไปเพิ่นมาทำไม เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอได้เอาเบอร์ข่อยเพิ่นว่าคุยโทรกลับมาหาข่อย โรงเรียนมันลาได้อยู่ ทำเพิ่นเด็กลาบ่ข้างหลัง ค่าเที่ยมันกระจายคืนนึงอยู่ไหนสู ค่าเรียนดูกระจายอยู่ไหม หรือไม่สีไม่เสียงอย่าง ปีละเดือน เจรจาไป <coughs> เจรจาผ่านไปแล้วนะ เพิ่นไม่ล่ะ ข่อยก็เรียกว่า ข่อยบ่ยอมด้วยสักขันมาบ่ล่านี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ยอมเหมือนกัน เพิ่นก็บ่ยอมเหมือนกันเพิ่นมา อ้าว อันนี้มีความสุขที่เอากันดอก บ่อยากไปวุ่นวายหยังดอกแต่มันก็ ปีละเทื่อมันก็โพดไป อย่าลืมมากินกาแฟที่เพนคาเฟ่นะครับ ลาได้ค่ะจากเขาเป็นครูเช่นกัน ผมก็รอเบอร์จากครูผมก็รอเบอร์จากนี่แหละ ที่ผมถาม